Draco never lets you down.
สวัสดีตอนนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัย เพื่อนๆกำลังรอเรียนวิชา นี่ เอ่อไวยากรณ์และการใช้ภาษาอังกฤษ วันนี้เมื่อกี้เพิ่งไปพักเที่ยงกินข้าวกันมา แล้วก็กำลังจะรอเรียนตอนบ่ายโมงคืออีกสิบห้านาที วันนี้ตอนเช้าก็เรียนวิชาภาษาไทยไปแล้ว เพื่อการศึกษาเพื่อการศึกษาภาษาไทยสามชั่วโมงเต็ม แล้วก็เรียนอันนี้อีกหนึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปเข้าออฟฟิศ วันนี้ก็มีโปรแกรมจะไปนวดที่ร้านแม่เจเฟีย ตอน ตอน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 หกโมงบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนมึง บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> อันนี้เพื่อนๆ ไปแล้วนะไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย